ในจักรราศีนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย เอ่อ สิบสอง ลัคนาราศี ตั้งแต่ลัคนาราศีเมษ พฤษภ มิถุน กรกฎนะครับ สิงห์ กัน ตุล พิจิก ธนู มังกร กุมมีน ใน สิบสอง ลัคนาราศีตรงนี้นะครับ ยังประกอบไปด้วยรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆนะครับ ในช่วงที่จังหวะดาวมันเดินโคจรมาดี ชะตาชีวิตของท่านก็มีแนวโน้มจะไปในทิศทางที่ดี อีกอย่างหนึ่งนะครับ ดาวที่ส่งผลดีในช่วงนี้กับหนึ่งลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเสน่ห์ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของไปไหนมาไหนก็ตาม มีคนให้ความรัก มีคนนิยมชมชอบ นั่นหมายความว่านะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตา แล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่คุณมีความรู้สึกว่า เอ่อ เรื่องของความรักนะครับ มันกระชุ่มกระชวยมากกว่าช่วงที่ผ่านมา เกริ่นมาขนาดนี้แล้วจะบอกว่าถ้าใครนะครับ เคยผูกดวงชะตาแล้ว มั่นใจว่าคุณเป็นคนลัคนาราศีมังกร การผูกดวงลัคนาราศีคือใช้ทั้งวันเดือนปีแล้วก็เวลานะครับ ถ้าคุณเป็นคนลัคนาราศีมังกร ช่วงนี้ดาวศุกร์ไปโยกหน้า ดาวศุกร์ได้ปทุมเกณฑ์ เออ ไปโยกหน้าอยู่ในเรือนที่สามนับจากลัคนา ทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นมีเสน่ห์ มีเมตตามหานิยม ไปไหนใครรัก ไปไหนใครชอบ คุณยังได้รับความรู้สึก เอ่อ เขาเรียกว่า ให้ความเมตตานะครับ จากผู้หลักผู้ใหญ่ คุณจะเห็นได้ชัดเจนว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะ เอ่อ นิยมชมชอบหรือผลักดันคุณในหลายๆด้าน และพอมาถึงเรื่องความรักนั้น อย่างที่ผมบอกครับว่าจะมีความรู้สึกกระชุ่มกระชวยมากกว่าช่วงที่ผ่านมา ที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยมันไม่ค่อยกระชุ่มกระชวย เหตุผลเพราะว่าความรักมันไม่ค่อยเป็นไปอย่างใจที่ปรารถนา นั่นหมายความว่าดาวศุกร์ที่ไปอยู่ปทุมเกณฑ์นั้นก็ไม่ได้หมายถึงว่ามัน success ไปอย่างที่คุณคิดทั้งหมดนะครับ แต่คุณจะมีความรู้สึก happy สบายใจแล้วก็กระชุ่มกระชวยมากยิ่งขึ้น และช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่ชะตาชีวิตคุณมีเสน่ห์มากๆทีเดียวนะครับ ทั้งกับเพศตรงข้ามทั้งกับในวงสังคม สังเกตได้อยากจะมีคนมา เอ่อ มีมิตรไมตรีกับคุณ อยากจะมีคนมาเป็นเพื่อนคุณ หรืออยากจะมา เอ่อ เขาเรียกว่าสนิทสนมกับคุณในต่างวาระต่างเวลาต่างๆกันในช่วงระยะเวลาตรงนี้ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับ เดี๋ยว เอ่อ อีกสักพักหนึ่งผมก็ต้องออกไปทำงานแล้ว วันนี้มีดูฮวงจุ้ยสองไซต์งาน สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับ